สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ในที่สุดทางค่าย Yamaha ก็ได้ทำการเปิดตัว All New Aerox หนึ่งห้าห้า กันในวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาในประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า All New Yamaha Aerox หนึ่งห้าห้า Connected มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่สปอร์ตมากขึ้น และคุณสมบัติของตัวรถที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราลองไปดูรายละเอียดแบบเต็มๆด้วยกันเลยครับ สำหรับรถในตระกูล Aerox นั้นได้นำเสนอความเป็นสปอร์ตสกูตเตอร์ตั้งแต่เมื่อ สี่ ปีที่ผ่านมา และเวอร์ชันล่าสุดนี้ก็ยังคงมีการรักษาเอกลักษณ์และแนวทางของตัวรถไว้ได้อย่างชัดเจน โดยนอกจากรูปร่างหน้าตาภายนอกที่แตกต่างไปจากเดิมเกือบทุกจุดแล้ว ยังมีไฮไลท์ที่โดดเด่นอย่างระบบ Y-Connect ที่ใช้ในการเชื่อมต่อตัวรถกับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของเรา เพื่อแสดงการแจ้งเตือนหรือสถานะต่างๆ การออกแบบ All New Yamaha Aerox หนึ่งห้าห้า ในส่วนของ fairing ด้านหน้านั้น จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถในแนวสปอร์ตของทางค่ายในตระกูล วาย แซด เอฟ มาพร้อมกับไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และไฟ แอล อี ดี สำหรับส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ หน้าจอแสดงผลดิจิตอลแบบใหม่ที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y-Connect ผ่านระบบบลูทูธที่สามารถสั่งงานได้ด้วยสวิตช์บนแฮนด์รถด้านซ้าย นอกจากนั้นแล้วยังมีฟีเจอร์อย่างช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ระบบกุญแจรีโมท Smart Key ไฟฉุกเฉิน เซ็นเซอร์ที่ขาตั้ง และระบบเบรก เอ บี เอส สำหรับรุ่น เอ บี เอส นะครับ ในส่วนของสเปคเครื่องยนต์นั้นมาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ที่ทำให้อัตราเร่งของตัวรถนั้นทำได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆย่านความเร็ว มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบสี่ นิ้วแบบ tubeless น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม ถังน้ำมันให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตร ดิสเบรกด้านหน้าและก็ดรัมเบรกด้านหลังครับ All New Yamaha Aerox หนึ่งห้าห้า ในอินโดนีเซียนั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันได้แก่รุ่น Standard ราคาประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาท และรุ่น เอ บี เอส ราคาประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ที่จะได้ระบบ เอ บี เอส และก็ซับแทงด้านหลังมาให้ ซึ่งคาดว่าประเทศไทยเราก็จะมีการเปิดตัวกันในเร็วๆนี้นะครับ แต่จะมีสเปคและฟีเจอร์ที่เหมือนหรือแตกต่างไปจากของอินโดนีเซียหรือไม่อย่างไรนั้น ทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส